ซ่าเลยไหม
เสียงใจเต้นเพราะ moment เนี้ยมันใช่ เปิดเป๊ปซี่ไปลองจังหวะซ่า ถ้าใจว่าใช่
ต้องซ่าหน่อยไหม
โอ้เอาครีมนวดผมอิงไปใช้สินะ
เปล่าแต่อิงควรใช้ ทู in วัน ของโอ้นะ
ใหม่ Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ช่วยขจัดรังแคและช่วยบำรุงผม
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ ทู in วัน ของอิง
Head and Shoulders ทู in วัน
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย เจ็ด คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำกรดไหลย้อนบรรเทาด้วยกาวิสคอนแอดวานซ์รสเปปเปอร์มินต์สูตรเพิ่มปริมาณอัลจิเนตกาวิสคอนแอดวานซ์
เจอให้เจอให้เจอให้มาอร่อยใจฟูน้องมาชอบสุขภาพดีเจอให้เจอให้เจอให้มาเจอให้เจอให้เจอให้มาน้องมาชอบมาก
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ฉลอง แปดร้อย สาขา super sale super คุ้ม เริ่ม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ช็อปครบ สามร้อย รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลเพียบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ที่
ที่เธอเคยบอกฉันอยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
ไม่ได้
ต้องได้กิน Spicy Lobster และเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูยำยำสุดเด็ดแซ่บซีดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านยำยำ
ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วงสบายมาก
ทำไมถึงไม่ต้องห่วงล่ะคะ
เพราะเราใช้เดตตอเป็นประจำไงเดตตอ Hygiene Disinfectant ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอ
สถานีบางพลัด Next station บางอ้อ
อกหักทันทีเพราะมีมือที่สาม อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
เป๊ปซี่